สวัสดีครับน้องยูรันนะฮะแหมวันนี้พี่แจ็คอารมณ์ดีครับเพราะเมื่อคืนนี้น้ำแตกครับนะฮะคือท้องเสียนะนะขี้นะฮะครับนะฮะวันนี้เราใส่ครบหนึ่งเดือนแล้วฮะเอ้ยหนึ่งเดือนมันมันไวเนาะ นะฮะวันนี้ลูกสาวไม่มา
ค่ะ
ลูกสาวชื่ออะไรนะ
น้ำหอม
น้ำหอมใช่ไหมฮะวันนั้นทำอะไรน้ำหอม
เจาะจมูก
เจาะจมูกไปหายหรือยัง
หายแล้วค่ะ
หายแล้วนะฮะมากับผัวสุรูปหล่อนะฮะหล่อจริงๆนะพี่ไม่ถ่ายละคนหล่อเกินไปเดี๋ยวเขาเดี๋ยวถ่ายปุ๊บเขาจะพี่แจ็คจะตกเกรดนะฮะนะครับวันนี้มาถอดนะฮะ
ค่ะ
ก็ถือว่าดูแลได้ระดับหนึ่งนะฮะเห็นบอกกินปลาลงปลาร้าส้มตำกินหมดเลย
กินทุกอย่าง
มันอยากใช่ไหม
ก็ตั้งแต่ออกจากร้านไปก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวเลยไม่ถึงชั่วโมง
โอ้โหนะฮะนะเห็นไหมกินก๋วยเตี๋ยวไม่เป็นไร
แต่ไม่เจ็บ
เออไม่เจ็บไม่เป็นไรเนาะฮะวิธีดูแลก็อย่างที่พี่แจ็คบอกนะฮะเดี๋ยวมาดูแลเดี๋ยวมาจับดูว่าจะรักษาได้มากน้อยแค่ไหนนะฮะเดี๋ยวจะมีคำด่าตามหลังนะฮะโอเคอ่ะมามาตามเธอมาครับนะฮะ อ่าเขาเจาะแก้มนะครับเพื่อให้เป็นลักยิ้มนะฮะไม่ได้เจาะเพื่อ อ่าไปอวดชาวบ้านเขาว่ากูได้การเจาะแก้มนะฮะแต่ว่าเป็นลักยิ้มครับของยูรันเนี่ยฮะเป็นล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะแล้วอยู่ได้อีกนานครับอ้าปากขึ้นครับอ่าขอชมเชยครับสำหรับคนอ้วนนะฮะเราใช้คำว่าอ้วนดีกว่านะฮะที่รักษาได้เพราะคนอ้วนส่วนมากจะรักษาไม่ได้เพราะว่าหนึ่งละนะฮะไม่ค่อยสะอาดนะฮะไม่ค่อยสะอาดแล้วก็ไขมันเยอะนะฮะแต่ว่ายูรันเขาทำให้พี่แจ็คอ่าในทึ่งนะฮะว่าเขาดูแลรักษาได้นะครับนะฮะสวยงามนะฮะไม่มีที่ติเลยนะครับนะฮะเดี๋ยวมาดูว่าเรายังขาดการประคบไหมนะฮะนะร้านอื่นอาจจะไม่รู้พอฟังพี่แจ็คนะฮะสามารถเอาไปนำเทคนิคใช้ต่างๆได้เลยฮะพี่แจ็คเป็นเหมือนอาจารย์คนหนึ่งนะฮะอ้าปากขึ้นครับนะฮะ โอเคครับมันยังมีแข็งบ้างเล็กน้อยนะฮะเดี๋ยวเรากลับไปประคบให้พี่ด้วยนะฮะนะแล้วก็เดี๋ยวพี่จะปีดหูอีกทีหนึ่งนะฮะว่ามีอะไรแทรกซ้อนไหมนะฮะนะครับนะฮะ อ่าโอเคครับนะฮะ อ่ะไม่มีนะฮะนะนะฮะไม่มีครับสวยงามแต่เราประคบปุ๊บนะฮะไอ้ก้อนเนื้อต่างๆที่มันโผล่มาหรือมันสูงกว่าเดิมนะฮะมันจะยุบลงไปนะฮะ ใช้น้ำเกลือล้างเบตาดีนทาแล้วก็ผงวิเศษตามนะฮะประคบเสร็จแล้วนะค่อยค่อยทำความสะอาดนะฮะครับโอเคอ่ะนะฮะอีกข้างหนึ่งครับนะฮะ ส่วนฝั่งฝั่งนี้จะมีรอยช้ำอยู่นะฮะ มีการกระแทกไหม
นอนตะแคงค่ะ
นอนตะแคงทับมันนะฮะใช้เวลาทับนานนะฮะนะครับแต่ก็ไม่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 เป็นอะไรเท่าไหร่นะฮะครับนะฮะ อืมนะเดี๋ยวเชื่อว่าบางคนฮะอาจจะจำเมียตัวเองไม่ได้เพราะมีลักยิ้มแล้วนะฮะนะครับ นะมาด้วยกันให้ใครว่ากี้ยังไม่เป็นเลยนะฮะครับนะฮะ พอทำเสร็จอ้าวเฮ้ยมีลักยิ้มแล้วจำเมียตัวเองไม่ได้นะครับนะฮะ อืมนะฮะเดี๋ยวของยูรันไม่มีอะไรนะฮะนะอ่าไม่มีตัดลงตัดเนื้อไม่มีนะฮะนะครับนะฮะแต่ว่ามันจะมีอ่าเนื้อสูงกว่าเขาเรียกว่าเนื้อโผล่มานะฮะเดี๋ยวเราประคบ น้ำอุ่นเกือบร้อนให้พี่ด้วยแล้วก็ทายาอย่างที่พี่บอกนะฮะประคบเสร็จทายานะฮะนะครับมันก็จะลดลงนะครับนะฮะ มันเป็นลักยิ้มครับนะฮะสวยงามอันนี้แต่งหน้าขาวมาที่สุดแล้วใช่ไหมฮะครับเดี๋ยวพี่เช็ดหน่อยเดี๋ยวมันไม่สวยครับนะฮะโอเค อ่ะให้ดูครับนะฮะครับนะฮะ นะฮะอ่ะเป็นลักยิ้มนะเดี๋ยวไอ้ตรงนี้ฮะไฟส่องหน่อยไฟส่องหน่อยนะฮะที่เห็นนะฮะนะเขาเรียกว่าแผลนูนนะฮะเดี๋ยวมันจะลดลงถ้าเราประคบมันสะอาดพอนะฮะนะฮะต่อไปล้างหน้าได้ปกติเลยนะฮะครับเมื่อก่อนไม่เคยมีลักยิ้มเลยนะนะฮะนะครับไม่เคยมีลักยิ้มเลยวันนี้มีลักยิ้มแล้วนะฮะพอใจนะครับนะฮะสมกับที่ใส่มาเดือนเศษๆเนาะนะฮะยินดีด้วยครับนะฮะดูแลรักษามันให้ได้นะครับยิ้มหวานๆแล้วก็โบกซะนะฮะโอเคนะฮะไม่เจ็บนะ
ค่ะไม่เจ็บค่ะ
ครับพอใจนะ
พอใจ
นะฮะโอเคครับนะขอบคุณมากครับนะฮะโอเค